โอ้ย ท่านดอกเตอร์อุทัยตายแล้ว ตายแล้ว ท่านด็อกเตอร์จิ้งหรีดที่ท่านให้ตาย ว้ายมาเบิ่งเด้อ เบิ่งเบิ่งค่ะท่านท่าน อ้ายตาย ตายกองกันอวบยวบเอียบเงียบอยู่ โอ้ โอ้ยโอ้ ข่อยละสิหาย จิ้งหรีดข่อยตายหลายโอ้ โอ้ ข่อยจะเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ <laughs> จิ้งหรีดก็บ่แม่นจิ้งหรีด <laughs> ท่านดอกเตอร์อุทัยเอ้ย ตายตายยกขบวนเลยท่านเอ้ย จิ้งหรีดของโครงการเพิ่นนั่นนี่จ้ะ จิ้งหรีดโครงการของมออุบล รอบที่สามบ่ประสบผลเด้อค่ะท่านท่าน แต่ว่าก็ยังเหลืออยู่แต่ว่าจักสิเหลือหลายปานใด แต่ว่าก็เหลืออยู่ เหลืออยู่แต่เหลือบ่หลาย จักสิเหลือจักจักสิได้จักโลแล้ว เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่เบิ่งเด้อ มันตาย จิ้งหรีดข่อย เห็นอยู่บ่ เบิ่งบ่เห็นถ่ายมุมใหม่เนาะ เห็นอยู่บ่ เห็นอยู่บ่จ้ะ นี่จ้ะมันมืดเนาะ มืดบ่เห็นแบบนี้ใครกว่าเนาะ เห็นกว่า พูดจ้ะตายเป็นกองอุ้ย แต่ว่า นั่นจ้ะ ซุมนี้ก็ยังอยู่ นี่จ้ะ เห็นอยู่บ่จ้ะ อืม เอาท่อน้ำออกแล้วจ้ะ แต่ยังบ่ทันรู้วิธีแก้ ก็เบิ่งใน YouTube อยู่ เบิ่งใน YouTube ก็เบิ่ง โทรทางถามทางทีมงาน ไอ้ทางโครงการวิจัยเพิ่นก็โทรอยู่จ้ะแต่หั้นยังบ่ทันติดอยู่เพิ่นยังบ่ทันมีไผรับ ก็เลยว่าสิเอา <laughs> สิเอาท่อนกล้วยมาใส่แทนน้ำเอา โอ้ยผู้ใดมีความรู้ความเชี่ยวชาญบอกแน่จ้า จิ้งหรีดข่อยตาย <laughs> ตายแล้ว แต่ว่าก็ยังอยู่ แต่จักสิเหลือจักโล ว่าสิเลี้ยงจักสองสามบ่อหัดจังคันได้มีทุน <laughs> พอมาพ้อจั่งซี้ก็โอ้ยเนาะ โอ้แต่มาแต่มันก็ยังเหลืออยู่จ้ะเหลือเหลือหลายอยู่ เหลือหลายอยู่ก็เหลือคือ สิโกยขี้มันออกเด้อบาดนี้ พี่ว่าพี่สิโกยขี้มันออกเนาะเฮ็ดเบิ่งเนาะมาเบิ่งไปนำกัน สิโกยขี้มันออก ตั้งจั่งใดล่ะของนี่ตั้งจั่งซี้เนาะ จั่งใดก็ตั้งนั่นเนาะ พอแต่เห็นก็พอ เฮ้ย เดี๋ยวเอาแนวโกยก่อน สิใส่แนวโกยตักออก โอ้นี่จ้ะ บางทีมันตายได้นี่ ถ้าแม่นเป็นเงินนี่ซ้ำนี่ก็ เกือบร้อยแล้วจ้ะ โอ้ยแกะบ่เป็นเนาะบ่เท่าตักออกนี่แหละ เอ้ย ตักขี้มันออก ย้านว่าเชื้อโรคนำแน่ ก็บ่จักเนาะพวกบางตีกองจูนพูน <laughs> อ่า หัวแบบแห้งๆนะบ่แม่น บ่ได้แม่นว่าหัวแบบใดเดะ หัวแห้งๆ <laughs> เออ เออ จั่งใดก็ช่างเนาะ อ่ะ เอ้ยเฮ็ดจั่งใดล่ะ เปิดมันโหลดเป็นหยังวะเนาะ เปิดก่อน <laughs> เปิดตะข่ายก่อน จะไม่เฮ็ดทรมานเจ้าของหยังเนาะ แต่ว่ามันก็สิออกได้ล่ะ เดี๋ยวเฮ็ดใหม่ เฮ็ดจั่งใดก่อน ไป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 ออกแล้ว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  โอ้ย เฮ็ดแค่นี้ก็เมื่อยบ่ เพิ่นเฮ็ดจั่งใดก็นี่ เฮ้อ โล่งบาดนี้ เอาเอาตะข่ายออก มาโกยต่อ เอาขี้มันออกพร้อม โอ้ อย่าสิว่าบ่ยากยากเด้อพี่น้องเด้อเลี้ยงจิ้งหรีดนี่เด้อ ไผสิว่าง่าย ข้อยแฮ่งพับๆพีๆแฮ่งเต็กกว่าลูก เช้าก็เบิ่งแลงก็เบิ่ง แต่ว่าก็ว่าง่ายก็ง่ายว่ายากก็สิยากอยู่บ่จักล่ะ แต่ชาติตอนนี้โอ้ย เป็นตาเสียดายโหดหมกติตายหลายหลาย สิเบิ่งกูนี่ <laughs> เหงื่อข้อย แต่ว่ามันก็ขึ้นหลายอยู่เดะ อ่ะเดี๋ยวข้อยสิหันให้ไปเบิ่งจิ้งหรีดเด้อข้อยสิตักขี้มันออก เบิ่งจิ้งหรีด เห็นอยู่บ่จ๊ะทาง บ่เห็นเนาะเห็นอยู่ทาง ทางนี้เห็นอยู่บ่จ๊ะ บ่เห็นบ่เห็นอยู่บ่ทางนี้เอามา เอามาแจมุมนี้เนาะ เห็นอยู่บ่ มันเห็นอยู่บ่ เจ้าเห็นอยู่บ่ แต่ว่าข้อยหั้นเห็น มันนอนใส่หรือบ่ นอนใส่เลยเนาะนอนใส่นี่เห็นอยู่ดอก อืม นี่จ้ะ อ่ะให้เบิ่งให้เบิ่งมันไต่ถาด้วยจ้ะ สิตักขี้มันก่อมัน มาที่เจ้าก็เบิ่งจิ้งหรีดไต่ถาโอ้ สิว่าง่ายก็บ่ง่าย สิว่ายากก็บ่ยาก มื้อนี้ข้อยสิเข้าสภามื้อนี้ก็เลยได้อยู่เฮ็ดนำจิ้งหรีด เห็นบ่พี่น้อง สิเข้าสภาไปให้นายกเพิ่นเซ็น เซ็นให้ นี่ก็โครงการประปา นี่บ่แม่นโครงการน้ำบาดาลเนาะ เพื่อการเกษตร นี่จ้ะมันก็มันก็ใส่ซ้ำนี่ละจ้ะนี่นี่ ออกปีกก็มี มันก็ตายซุ่มพวมใส่เสื้อกากนี่จ้ะ พวมซ้ำนี่นี่ เด้อจ้ะ ซุ่ม ซุ่ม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 นี่นี่นี่ก็มี ซุ่มซ้ำนี่นี่จ้ะ นี่นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่ซ้ำนี่นี่จ้ะตาย เบิ่งมานี่ให้จับแน่ เบิ่งให้จับแน่ นี่จ้ะ ซุ่มซ้ำนี่ล่ะมีแต่โตซ้ำนี่ล่ะจะตาย ตายสร้างหัวมันเนาะ อ่ะ <laughs> เล่น <laughs> เพราะว่า เพราะว่ากล่อง กล่องตั้ง <laughs> ก็เลยส่องบ่ อ่าจ้ะ ตักขี้เพิ่นอยู่จ้ะ จักหน่อยก็แล้วแล้วล่ะ ตักไป อืมจ้ะ มันหลายเท่เด้ โอ้มันขึ้นไต่แนมแขน คุณทางนั้นเพิ่นอยากออกแล้วเพราะว่าเอาตะข่ายออก แต่ว่ารอบที่สามนี่ <laughs> ของผู้ใดก็ <laughs> บ่ บ่ตายก็ยังบ่ยังก็ตายเหย้าไปเบิดซุคนจ้ะ ของผู้ใดก็แทบสิคือกัน บางคนก็ไข่บ่อันนี้ปานใด ไข่บ่ดี อู้เหงื่อแตกเหงื่อแตนเนาะเฮ็ดแค่นี้ก็ได้งานเบาๆนึงได้บ่แม่นงานหนัก บ่แม่นงานหนักเด้นี่ งานเบาๆนึงอยู่ในโฮม แต่ว่าก็เอาออก เฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดเบิ่งค่ะว่าซุ่มเหลือ ซุ่มมันเหลือมันสิ มันสิยังมันสิบ่ตาย โอ้ยก็เฮ็ดจั่งใดเนาะบ้านเฮาเนาะมันบ่มีเงินเด้ ก็เฮ็ดไปตามเรื่องตามราวของมัน แต่ส่ำใดก็เอา เฮาบ่มีอาชีพสิมารองรับเฮากระดักกระเดือ เพราะว่า อ่า โอ้ เออสิแล้วแล้วล่ะจ้ะ แต่ว่าตายหลายหลายอีหลีอู้ถ้าแม่นบ่ตายนี่ข้อยว่ากล่องนี่ข้อยต้องได้ละสามสิบโล ก็ซา ซาเอาออก เมื่อวานก็คู่หนึ่ง มื้อนี้ก็สิคู่หนึ่งคือกัน บ่แม่นว่าคู่น้อยเด้คู่เบอร์สิบหกพู้นใด เห็นบ่ที่ตะกี้เขาหามน้ำหั้นนะ นั่นล่ะจ้าแบบนั้นล่ะ แต่ว่าก็ยังเหลืออยู่ เหลือแต่ก็จักสิส่ำใด อ่าชีวิตนี้บ่อันนี้ มันก็ต้องดิ้นกันไปหั้นล่ะจ้ะ ถึงมันสิเบิดหวังก็ต้องมีหวัง เขาว่าอย่าท้อ แบบในเพลงเขาว่าโลดล่ะขออย่ายอมแพ้โลดนะ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้เขาว่า นี่ก็คือกัน นี่ก็สู้ต่อไปแม้มันจะตายก็ช่างมัน ตายเขาก็อันนี้ใหม่เลี้ยงใหม่ แต่ว่าถ้าตายดูตายดันร้ายก็บ่ บ่คือได้เนาะ มันก็บ่ไหวหุ่นได้เนาะ ก็ออกหลายเติบแล้วได้ เมื่อยแล้วได้นี่ ฝากเบิ่งเลยนะจ้า ฝากเบิ่งจิ้งหรีดข่อยนำแน่ ฝากติดตามคลิปข่อยนำแน่ คลิปข่อยมื้อนี้โอ้ยประสบบ่ประสบผลสำเร็จเลย ตาย ตายเกเด ตายแงแก สักแงกๆเลยนะ จิ้งหรีดจิ้งหรีดจิ้งหรีด เห็นอยู่บ่ถ่าย ถ่ายมุมสูงเพิ่นว่าเนาะ <laughs> บ่สูงจังได๋มือข่อยยก <laughs> มันก็สูงตัวเนาะ อย่าลืมติดตามช่องนาลีนามสาลีแน่นะจ้า โอ้ย บ่ไหวเมื่อย เมื่อยเฮ็ดจิ้งหรีดตาย อ่ะแค่นี้ละจ้า โอ้ยโทรศัพท์เขาก็สิตายแล้วล่ะนี่ ก็กดออกก็ออกบ่ได้ บ่ติเจ้าสิได้เบิ่งข้อยอยู่นี่แหละ <laughs> อ่ะปิดอันนี้โต๊ะเครื่องมันก็ได้นะเนาะ เออ <laughs>